สวัสดีจ้า ตอนนี้เราก็อาบแดดอยู่ที่เกาะเฮ ตรงนี้จะเรียกว่าหาดกาฮังนะคะ กาฮังนี่ก็คือแปลมาจากนกเงือก แปลว่านกเงือกนะคะ กาฮัง เป็นภาษาอาจจะเป็นภาษามาเลเซีย ภาษาอันอีหยังกับบ่ฮู้แต่ว่าหัวแปลว่านกเงือก อันมองหานเด้อค่ะสิเป็นอันปะการัง ปะการังหลายแห้งนะเห็นบ่ไม่ใช่ดำๆบ่มีหินบ่เป็นหินเด้อค่ะ ที่เป็นแหล่ๆไม่ใช่แหล่ๆนะเป็นปะการังหมดเลย เราจะไปดำดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง หาดฝั่งนี้นี่ไม่ค่อยมีคนนะ แต่ฝั่งนู้นคนจะเยอะหน่อยอ่ะ เวลาเรามาเที่ยวเกาะเฮ ไม่ว่าจะเป็นเกาะเฮซันเซ็ตเกาะเฮ Coral Island เกาะราชา เราจะมีโปรแกรมที่จะมาเกาะเฮอยู่ตรงนี้ จะเป็นกาฮัง กาฮัง Beach ฝั่งนู้นจะเรียกว่า เออ Banana Beach หรือว่าหาดกล้วย หาดกล้วยเนี่ยจะเป็น private เราต้องไป จะบอกว่าหาดกล้วยเคยไปแล้วแพงมาก แต่ว่าน้ำใสกว่านี้ แต่ตรงนี้คือสวยเหมือนกันนะคะ เนี่ย ใครที่มาตรงนี้แนะนำเอา snorkel มาด้วย แล้วเราจะไปดำน้ำตรงดูตรงนั้น ที่เรียกว่า Coral Island เพราะว่าตรงหน้าหาดเนี่ยจะเป็น เป็นปะการังหมดเลยปะการังเยอะมาก แล้วก็ปลาเยอะมาก บางคนมาแค่เล่นน้ำตรงนี้มันก็จะแบบบ่ค่อยฟินนะพี่น้องแค่มาเล่นน้ำมาซื้อใครไม่ได้เอา snorkel มาจะไม่เห็นปลานะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าส่องไปแล้วจะเห็นเลยนะเราต้องไปดำน้ำก่อนนะ ตรงนั้นน่ะ สวยบอกเลยว่าสวยมาก เวลาเราไปดำเที่ยวนี่เราเห็นอะไรๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือเตรียม snorkel ไว้เลยไปดำน้ำตรงนั้นจะบอกว่าสวยจริง ๆ เนี่ย อันนี้คือแบบ the best ตามมาเนาะพี่น้อง อ้ายพี่น้อง เอาไม่ลง ไม่ลงอ้าย อุ้ย ไม่ลง ไม่ลงลมแรงอะ มาแล้ว ไปตามขวัญเด้อ